สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูข้อมูลสเปคต่างๆของ Kawasaki ZX25R ว่าน่าสนใจน่าซื้อมาใช้งานหรือไม่ไปชมกันเลยครับ ZX25R นั้นเปิดตัวที่เมืองไทยของเราที่งานมอเตอร์โชว์ช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2020 รูปลักษณ์ดีไซน์ก็ตามสไตล์ Kawasaki ครับโฉบเฉี่ยวดุดัน ตาม DNA ของตระกูลนินจาทั้งหลาย ระบบไฟหน้าแบบโคมแยกซ้ายขวาใช้หลอด LED ส่องสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ส่วนใหญ่แล้วรถในพิกัด 250 cc จะไม่ค่อยมีแรมแอร์มาให้นะครับ แต่เจ้า ZX25R คันนี้มีแรมแอร์มาให้ด้วย เป็นแรมแอร์ที่ใช้ได้จริงครับ โดยจะดักอากาศภายนอกขณะขับขี่อัดเข้าหม้อกรอง เพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์นั่นเอง กระจกมองหลังขนาดใหญ่สามารถพับเก็บได้ด้วยครับ ไฟเลี้ยวจะ built-in กับชุดไฟลิ่งทั้งสองข้างไม่ยื่นออกมา ให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแสดงวัดรอบอนาล็อกตรงกลาง ที่มีredline สูงถึง 17,000 รอบ มีจอดิจิตอลเล็กๆ บอกตำแหน่งเกียร์และเวลา มีไฟ shift light ด้านบน ด้านซ้ายบอกในส่วนของไฟเตือนต่างๆ ส่วนหน้าจอ LCD Multifunction จะอยู่ทางด้านขวาครับ บอกรายละเอียดอย่างมาตรวัดความเร็ว ระยะทางรวม ระยะทางที่วิ่งได้จากน้ำมันที่เหลืออยู่ ทริป A ทริป B ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงขณะขับขี่ และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย อุณหภูมิอากาศที่เข้า ID อุณหภูมิหม้อน้ำ โหมดการขับขี่ ระดับ traction control เป็นต้นครับ สวิตช์กุญแจติดตั้งบริเวณแผงคอตรงกลางเป็นกุญแจ Immobilizer กันขโมยด้วยครับ แฮนด์เป็นแบบจับใต้แผงคอให้อารมณ์รถสปอร์ต replica แต่ลักษณะการขับขี่ไม่หมอบมากมายเหมือน ZX6R ครับทำให้ไม่เมื่อยขณะขับขี่ ประกับแฮนด์ข้างซ้ายมีสวิตช์ไฟพาร์ทไฟเลี้ยว ไฟสูง แตร ไฟฉุกเฉิน และปุ่มปรับตั้งค่าต่างๆ ที่แสดงบนจอ LCD ที่หน้าปัดเรือนไมล์ครับ ส่วนประกับแฮนด์ข้างขวาจะมีสวิตช์สตาร์ทและคันเร่งเป็นแบบคันเร่งไฟฟ้ามาเลยครับสำหรับเจ้า ZX25R การเบรกการคลัตช์สามารถปรับได้ 5 ระดับ เจ้า ZX25R คันนี้มีโหมดการขับขี่มา 2 โหมดให้เลือกใช้งานคือโหมด Full Power แบบแรงและ Low Power แบบลดกำลังลงมาครับ รวมถึงระดับ Traction Control มีความ sensitive ให้ถึง 3 ระดับและสามารถปิดระบบได้ครับสำหรับท่านที่อยากจะยกล้อ และยังมีระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลง ตรงนี้ถือว่าโดดเด่นมากครับสำหรับ ZX25R ที่แม้แต่รุ่นใหญ่อย่าง ZX6R มี Quick Shifter เฉพาะขาขึ้นเท่านั้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ Upside Down จากโชว่าแบบลูกสูบใหญ่แยกการทำงานซ้ายขวาระหว่างการยุบและการคืนตัว ขนาดแกน 37 มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาดจานดิส 310 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรกโมโนบล็อก4ลูกสูบขายึดแบบ Radial Mount และระบบ ABS ขนาดล้อและยางด้านหน้าขนาด 110/70 ขอบ 17 ยางยี่ห้อดันลอปรุ่น GPR 300 ใช้ล้อแม็กอลลอยแบบ 5 ก้านครับ ในส่วนของถังน้ำมันนั้นไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป มีส่วนโค้งเว้าขาผู้ขับขี่แนบชิดได้ดี จุน้ำมันเชื้อเพลิง 15 ลิตรครับ เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ชิ้น 2 ระดับระหว่างผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายสไตล์รถสปอร์ต ความสูงเบาะอยู่ที่ 785 มิลลิเมตรเท่านั้น ถือว่าไม่ได้สูงมากครับ แต่เมืองไทยเรามีจำหน่ายแค่รุ่นท็อปรุ่น SE รุ่นเดียวครับ จะเป็นที่ครอบตูดมดมาแทน หรือใครอยากใส่เบาะซ้อนก็มีให้ที่ศูนย์บริการครับ ในส่วนของไฟท้ายนั้นก็ดีไซน์เดียวกันกับตระกูลนินจาของ Kawasaki ครับ เป็นแบบ LED ส่องสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ไฟเลี้ยวจะติดกับชุดยึดแผ่นป้ายทะเบียนที่หลายๆ คนถอดออกแน่นอน ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยววางเฉียงแนวนอนทำงานร่วมกับกระเดื่องทดแรงและสวิงอาร์ม สามารถปรับระดับได้ 5 ระดับ โดยสวิงอาร์มจะเป็นแบบเหล็ก ระบบเบรกด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาดจานดิส 220 มิลลิเมตร มาพร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบลูกสูบเดี่ยวจากนิสซินและระบบ ABS ครับ ขนาดล้อและยางด้านหลังขนาด 150/60 ขอบ 17 ล้อแม็กแบบ 5 ก้านครับ ที่โดดเด่นอีกอย่างน่าจะเป็นตัวสเตอร์หลังครับ ที่มีขนาดใหญ่ถึง 50 ฟันกันเลยทีเดียว ส่วนท่อไอเสียจะเป็นท่อแบบออกล่างกลางตัวรถดูไม่ใหญ่เทอะทะสมส่วนดีครับ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบครับ บางท่านชอบแบบออกข้างมากกว่า ZX25R ใช้โครงรถแบบเฟรมถักท่อเหล็กกลมให้น้ำหนักเบาและดูสวยงามในขณะเดียวกันครับ ตัวรถหนัก 184 กิโลกรัม เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ ZX25R นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ 249.8 cc Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ขนาดลูกสูบ 50 มิลลิเมตร ระยะชัก 31.8 มิลลิเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด อัตราส่วนกำลังอัด 11.5 ต่อ 1 ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 46 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที เมื่อแรมแอร์ทำงานเต็มที่ แรงบิดสูงสุด 21 นิวตันเมตรที่ 13,000 รอบต่อนาที ใช้คลัตช์เปียกชนิดหลายแผ่นซ้อนกันแบบสลิปเปอร์คลัตช์ ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดไปที่ชุดโซ่สเตอร์ครับ แล้วมาดูทางด้านของราคาค่าตัวกันบ้างครับ ZX25R นั้นตั้งราคาไว้ที่ 269,000 บาทครับ และในปี 2021 นี้ช่วงเดือนมิถุนายน ออกสีสันใหม่มาให้เลือกอีก 2 เฉดสีด้วยกันครับ คือสีเขียวและสีน้ำเงิน และเฉดสีเดิมเขียวและดำครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า ZX25R คันนี้ น่าซื้อมาใช้งานหรือไม่ ถือว่าเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับ ที่เครื่องยนต์พิกัด 250 cc เป็นแบบ 4 สูบเรียงในตลาดเมืองไทยณปัจจุบันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ